สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พอกันนี่แล้วครับ ช่วงประมาณสี่โมงแลง วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดครับผม วันเข้าพรรษา ช่วง สี่โมง ประมาณสี่โมงแลงครับตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่นาทีครับ เมื่อวานได้อัปเดตน้ำ ระดับน้ำกุดขึ้นไปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ มื้อนี้ขึ้นมาอีกประมาณเกือบเมตรหนึงครับ ขึ้นบักอย่างแห้งเลย ลักมองนี่ มีปลาติดเลยครับนี่ดินดึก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 อยู่นี่ มันใส่ไปเพิ่นก็บ่ทันลงเอาอย่ามันเน่าเบิดนี่เพิ่นเนาะ มันคาแต่หว่านแหอยู่ครับเจ้าของเพิ่น มันเว้าอยู่นะสิลงละยามอยู่เพิ่นว่าแต่ว่า ท่านมีเวลา ลักมันดินจึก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 อยู่ครับ โอ้มื้อนี้คือคืนแห้งกับปากท่อ มี บรรดาเซียนแห มาประชันฝีมือกันหลากหลายหน้าหลายตาแห้งครับ เพราะว่าน้ำขึ้นแห้งเมื่อวาน มื้อนี้มาก สมทบเข้าไปอีกครับมื้อนี้ หลังจากที่ ตัดหญ้าให้งัวแล้วครับนี่ ตัดน้ำมื้อนี้แหละครับให้มัน ไปบัวกับไปยองนะเขาที่ล่ะ บ่บ่เหลือแล้วเนาะ เสี้ยนแหหลายแห้งมื้อนี้เบิ่งเรามาอีกแล้วครับนี่พี่น้อง มาบักอย่างหลายเลยหลากหลายแห้งมื้อนี้ ละมากหน้าหลายตาแห้ง
อย่าดึงแห้งปานนั้นลูก กวดใกล้กวดใกล้ กวดต่ำ
เมื่อวานน้ำอยู่ไอ้ท่อ น้ำอยู่ร้อยท่ออยู่ประมาณศอกศอกกว่าๆครับเกือบห้าสิบเซนไปแล้วคือมื้อนี้นะน้ำเกือบจุท่อแล้วครับ เสี้ยนมาหลายแห้งครับมื้อนี้ เสี้ยนเต็มเลยครับมื้อนี้ <laughs> มีทั้ง ผู้ใหม่ผู้เก่า ขาประจำก็มี
วันนี้ สักผ้า
คือคืนแห้งมื้อนี้พี่น้อง ทั้งเบ็ดทั้งอันนี้ พวกวัดเบ็ดก็วัด อันนี้ก็เซียน ประจำหมู่บ้านแล้วครับนี่ เพิ่นมีช่องของเพิ่นนำครับเล่สายล่า ช่อง YouTube ของเพิ่นครับ เล่สายล่าขาย ใน Facebook นำนำ TikTok นำครับ ขายอุปกรณ์หาปลาของเพิ่นครับทั้งเบ็ดทั้งแนวดักหนูทั้ง แหครับหลายๆอย่างครับ เนี่ยปลามันอยากขึ้นไปฟังพุ่นนะครับมันถึงน้ำใหม่ น้ำมาจากหน้า ฟังทางเมืองเพิ่นครับทางอำเภอเพิ่นมันไหลมาเบิดมื้อเบิดคืนเนาะ ตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์แล้วก็มื้อนี้วันเสาร์ วันอาทิตย์ก็ครบ สามสี่มื้อครับสมทบเข้ามาลงกุด กุดหนองมนครับเพิ่นกุดหนองมน บัดนี้มันทะลุขามากุดบ่อนี่ครับฝั่งนี้จะเป็นกุดบ่อครับฝั่งนี้ โซนนี้ เสี้ยนเหล่สายลาครับชื่อเพิ่นขาประจำแล้วครับ ถ้ามีการหาปลาเนี่ยต้องมีเพิ่นครับ หมองนั้นก็เป็นหมองท่อ พี วี ซี ครับก็มีแหอีกดังหนึ่งเฮือนครับลงเมื่อกี้นะครับ มุมนี้ได้ถึงสองหมองเลย มีแต่เสี้ยนนะครับส่วนมากนี่เสี้ยนแห นาน้ำ แรงนาแรงนะยังกับหากัดวาน กัดดางแห หรือ หรือปลาบัวหรือปลาพักหญ้าวานน้ำร่วมกันครับ หนาเวลาอย่างสี่ก็มาหาวานตึกแหห่าวครับ
แต่บักสู้นี่โอ้ยมันมันนี่ดิ เออวัน
เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆ
เอ้า เดี๋ยวทำไม โทรศัพท์ใส่ไว้รุ่นไฟ ถ่ายคลิปหลานเจ้ากูตามที่เกียรติ เนื้อมันไทย เอาถ่ายคลิปนี้
ท้ายกับท้ายกับ ตั้งหากตัวทางนี้
เออไทยเนี่ย เพราะฉะนั้น
เอาเข้ามาว่านเราไม่แห้ง
ไอ้นะปากกานี่ก็ได้ โอ้ย
ยังไม่ทันได้นับเลยใส่ก้อนเลย
ว่าลงเลย
มวยมวยเขาท่านในโซกันตีเขาเหรอเฝ้าเลยแค่เฝ้า
มึงเรียกว่าเอาดิ
นางนอกเลย
นายหรอก
จังวัวเหรียญที่เหือ
ก็นั่งบอกว่าจะตีกับเจ้าเขาอยู่ท่านตีเขาเลย
ไปเลยเหรอ
ถึงกันมั้ง
เปิดก็เลยเหยียบเลย
ถึงกันมั้ง
ฟังพุ่นฟังพุ่นคือว่าเขามานอยู่บ่ฟังพุ่น
มาแล้วเขาวานคนเดียว โอ้หมุนย่างลึก มันเป็นน้ำ
มันเป็นหมองน้ำทอไหลได้นี่
ไม่ของวัน วานมันหนีจะน้อยเนาะ
แต่ว่าน้ำมันเท่าไหลละมั้ง
ว่าเราไปว่านาที่วานมันว่ามันหนีจะน้อย
มันมีตอดิมีมันมีหยังลักๆไหม ลักเขาตอกไว้มันสิเกาะ เบิ่งเบิ่งนั่นทางนั้นเขา บ่เขาเลย
เดี๋ยว โอ้ยตัวนี้แม่ มันบ่กล้าขายเนี่ย เดี๋ยวขึ้นมาดิ
เดี๋ยวให้ท้ายให้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอ็กตัว
ท้ายให้ ท้ายให้วะ
เอาเอ็กตัวดิ
ไอ้นี่ลูกศิษย์ไอ้ยังก็รุ่นแรกวะนี่
ว่าจะมึงนับตั้งแต่ผมใจนะ เอ็กตัว ว้าย มันมันว่าสุกก่อนธนะก่อนมันย่างกวนตีนเลย
<laughs> แม่นได้หลายแล้วพอรู้แล้วบ่ ป้าอันนี้เนาะป้าป้าขะแยงมันเนาะ
นี่ว่าไงนี่
อ๋อ
เด็กน้อยเกิดมาบ้านนั่น
จานนี่ป้านี่
นี่นี่หนึ่ง
ว่ากันกินได้นี่
หลายสุดบาทจักโต
ลูก ลูกเสี้ยนเลยนี่
บ่เป็นสิบเลย แต่พอมันยังบ่มันเนาะมาวานเทื่อเดียวกันนี้เลยแม่นบ่
อืม
วานบ่ถือกันนี้เลย
นี่อย่างเดียวพระคำ ใครอยู่อัน ลูกว่าเฮียบ่เป็น
อันนั้นปลาออกเปรียบเลยแม่นบ่
ปลาเปรียบของ
ตัวเปียๆ ปลาเปียกปลาเขาสีปลาปลาสอย
ได้ตัวลูกมึง
สี่หาหากับปลาขะแยง
ห้าบ่
หากับปลาขะแยง
วานอยู่กูจับ
อันนี้ปลาสูตรน้อย
ก็เป็น ไอ้สู้วานขอท้ายเรือเนาะ บาทเดียวเครื่องเครื่องดังอยู่เนาะ
มู
เดี๋ยวปลาขาวตัวหนึ่งปลาขาวเอาไปกำนันกำนันไหนมาสองร้อยสี่สิบ
ปลาขาวใหญ่บ่
โลกิต
อู้
ก็ซ้ำโลกิตนั่นแหละ เต่า แต่งตัวอย่างรอเอาเอาถ่ายรูปเขาเนี่ยแต่งตัวอย่างรอสิวานแห
บาทสี่บาทหาก็เอาไป ใครใครก็เฝ้าอยู่
นั่นมันไหนของมันเสียเลย
ปลาสูตรที่ตัวงามอยู่กันเนาะ
อืม บักเสือมันเสือมาลงน้ำบ่ได้เสือมันอยู่ป่า ต้มน้ำ
คือว่าฟังนี่ มันมี ใหม่มีหยังวะล่ะ
บัวเป็นพูด
คือปูนแตกๆมันเนาะ
บ่แตกครับ
บ่อ๋อมันเป็น slope ลงไปเนาะ ยามน้ำไหลไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เอาละบาดนี้หนึ่งสอง เออ
ว่า
บ่เห็นมันก่อนนะ
โอ้มันบ่อนกำลังมาเนาะ มาหลายแบบเต็มเข้าอะไรเงี้ยนะ
หล่อบ้านนี่ อ่ะอย่ารอให้น้ำพัดไปเหรอมวนเอา
โอ้ดึงลงมาเลยว่าหยา
ยังหนักเลย
นักว่าแค่มือนักหยา
ดึงมาสิเต็มเท่าอ่ะไม่ได้บ้านดูเลย
ของเฮาเด้อของเฮาเด้อตัวนี้
เออหลึกตีนแฮเลยวะ
เด็กที่นี่
โอ้ถึกถึก จังจัง จักโตนั่น สอง บูหนึ่ง
เอาข่อยไปเลย ถือว่า ถือว่า
สามกับสี่
เดียวจับไอ้
สามกับสี่
โอ้
ครับผม ว่าผมมาจอมขาหรอวะ
ช่วยเพราะว่าปวดเลย
มันมีส่วนนี่
อ่าแล้วจับนึกขาที่ช่วงขา พวกแกออกเลย
เดือดเดือดมันต้องเขาดีแต่ มันไม่หลุนน้ำมันเห็นแสง มันปั๊มละหนึ่งปั๊มละหนึ่ง
บ่อนนะ
ไปละ โอ้ กระเดือดแล้ววะ
เดือดบ่อนนะ
กระเดือดบ่อนเลยคือบ่อนนี่ไง โอ้
เดี๋ยวมันขึ้นมาขึ้นมาแม่งมาบ่อนอีก
ย
เดี๋ยวตัวเดียวนะ
หาคนอีดีไป หากระเดือด
มันไปนั่งชั่ว
บ่อนบุยขึ้นมาย่าง
ไปไปเลย
บ่อนตัวคน
ครับผม คลิปนี้ก็ คือสิพ่อซ้ำนี่นะครับ พี่น้อง เบิ่งกันยาวๆเลย ลุ้นกันไปลุ้นกันมาอยู่ ไปสิมานบ่มานนะครับ พี่น้อง หลายแห่งมื้อนี้เซียนแห อ่าพ่อใหญ่ สวนทางข้างนี่นะครับ สวนหม่องตัดหญ้าไปวงเวียนนี่เพิ่นมายามมองเพิ่นครับไปสุดสู้สีบนำ เพราะว่าน้ำมันเลิกแห้งครับ ผ่านมาอันตราย เบิ่งบรรยากาศจักนิดนึงก่อนครับ การทำมาหากินของชนบทแถวบ้าน ละแวกนี้ครับ มีทั้งตกเบ็ด มีทั้ง หว่านแห มีทั้งใส่มอง ตามความถนัดของไผของเขาล่ะครับ เพราะว่า บางคนก็บ่ถนัดหว่านแหนะครับ จั่งพ่อใหญ่นี่เลาบ่เคยหว่านแหเลยครับ เลาใส่แต่มอง แล้วแต่เครื่องมือนำแหละ เครื่องมือของไผมี ก็เอามาหากินครับ ช่วงหน้าน้ำหลากแบบนี้ครับ ปีนี้ผมจะคิดว่าสิรอดบ่รอดในน้ำแกงครับ เพราะว่า ต้นปียังมาส่ำนี้แหละครับ เหลือเวลาอยู่สองเดือนครับ สิงหากับกันยา เป็นโตพิสูจน์ว่าน้ำจะมาอีกบ่ครับ คันมาก็คือตลิ่งแถวนี้คือมีแต่น้ำเบิดเลยครับ ท่วมเบิดเลยครับนี่แนวบ่เห็นตลิ่งเลยแหละ แล้วก็ต้องเตรียมย้ายงัว ขนเฟืองเข้าไปไว้ในบ้านครับ ทั้งงัวทั้งเฟือง สิทุลักทุเลเนี่ยลำบากแน่อยู่ครับ ทั้งเป็ดอีกทั้งไก่อีกครับ แล้วก็ของในเถียงนี่ครับ เนี่ย ของอยู่ในเฮือนนี่ครับ ในเถียงนาซ้ำเฮือนล่ะครับ ในเฮือนหลังนี้ครับ ทั้งโทรทัศน์ทั้งตู้เย็น ทั้งที่นอน ทั้งพัดลม เครื่องใช้ รถทงรถไถ หลายอย่างครับอยู่ในนี้ครับ ถ้าน้ำมาอีกปีนี้คือต้อง เตรียมการแต่เนิ่นๆครับ ประมาณเห็นน้ำเริ่มขึ้นนี่ต้องมาเอาออกแล้ว ปีนั้นก็ชะล่าใจเนี่ยอยู่ แต่ว่าก็เอามาทัน เอามาทันอยู่ครับ ปกติมันเคยท่วมแต่เดินๆนี่ครับนี่ ท่วมแต่เดินแถวนี้ครับ ปกติ จะบ่เคยถึงขนาดว่า นั่นครับ ถึงขนาดกันนั่นเลยครับนะ กันประตูเฮือนนะ ประตูเฮือนเราอยู่แค่คืบเดียวครับ ก็ ดีนะที่มาขนตู้เย็นไปทัน พายเรือมา ขนเอาครับอย่างทุลักทุเล ตู้เย็นมันเอาขึ้นสูงบ่ได้เนาะครับ แล้วก็มี เด็กน้อยมาตกปลา เหยื่อเหยื่อเหยื่อมักครับ ซิงหลิว เปิดเพลงดังแฮงครับ <laughs> คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม การหน้าฟ้าใหม่สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับที่กดไลค์กดแชร์ที่เข้ามาเบิ่งให้กำลังใจ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ